ลืมไมค์ตรงนู้นลูก ตรงห้อง living room
อืมอืมค่ะค่ะเดี๋ยวไปเอาค่ะ
อนุบาลหมีน้อย
รู้ละ รู้สึกวันนี้เหมือนผึ้งอ่ะ
พึ่งไหนตัวพึ่งเหรอ
ผึ้ง
ไม่อ่ะ
ไม่รู้ รถรถอะไรคะ
รถธรรมชาติค่ะ
เขาให้เอามาทานนะไม่เอามากินถามรถ
จะเอาถั่วแดงมาพอกด้วยเหรอ
ถั่วแดงและลูกเดือย มันเป็นประโยชน์กับใบหน้ามาก
กฎข้อแรกก็คือห้ามทิ้ง
อันนี้เพลงเพลงเพื่อนคุณแจซอนด้วยนะ
ใช่ ฉันไม่ใช่ถังขยะ
My Idol นี่เขาได้มาอยู่บ้านกันอย่างนี้ปะ
ไม่ค่ะเป็นแบบประกวดแต่ละวีค่ะ
อ๋อ
เราพูดได้เหรอ
เออลืม ปัญหาเกิดแล้วนะ
ไม่ลวกลิ้นเลยอะลิ้นพองเลยอะ เคี้ยวกุ้งเมื่อกี้อะ
นี่ตู้หรือถังขยะวะนะ
อะไรก่อนไม่ต้องมา
ยาหรือยัง
แล้ว
กินก่อนดีไหม
เดี๋ยวกินเดี๋ยวกินก่อนนอนไง กินก่อนนอน เขาไม่ดื้อหรอกตัว
โอ้ จำชื่ออะ เป็นไรนะอันเนี้ย
อะไรอะไทลีนอลเหรอ เออกินเขากินก่อนนอน
เดี๋ยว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 นี่ไงหน้าหน้าใต้ไฟก็ได้เอาอีกทีนึงหนึ่งสองสาม
ไม่เอามือสองมือสองมือสองมือ
วิ